สวัสดีทุกคน วันนี้ แทบไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็ เอาผ้าไปซัก แล้วก็ ไปซื้อส้มตำหน้าโรงพยาบาลปายมากิน แล้วก็ กินมูสลี่อะไรที่ที่พักไปพี่เอ๋ทำให้กิน ของก็คงไม่ได้ขายด้วยวันนี้ เพราะว่าวันนี้ที่ปายเขียวชอุ่มมาก ฝนตกทั้งวันเลย ไม่มีเงินใช้แล้วไม่ได้ขายของ แต่สวยมากเลยนะฝนตกดูวิวหน้าห้องพักดิ ไม่มีพาไปดูเร็ว
เขียวชอุ่ม
เล็งซ้ายหน่อย
เป็น หน้าร้อนที่เขียวชอุ่มมากๆสิ ทุ่งนาเขียวไปหมดเลย
ตอนนี้ นั่งอยู่ที่ร้านปาย Best Friend Coffee นะคะ มากินขนมปังชิ้นละ10 บาท มีไส้เห็ดทูน่าไส้กรอก แล้วก็แกงกะหรี่ร้านนี้มีข้าวให้กินด้วย ถ่ายเมนูดิ ดูน่ากินดี เจ้าของร้านกวนมาก <laughs> มาเล่าประสบการณ์มันๆให้ฟังฮาดี ตอนนี้กำลังรอเจ้าของร้านทำข้าวให้กินอยู่นะคะ หลังจากเดินถ่ายรูปเล่นได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เพิ่งกินส้มตำเสร็จไม่ถึง4 ชั่วโมง มากินอีกแล้ว
ของเก่ายังไม่ย่อย
ของเก่าไม่ของใหม่ๆละ ก็ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาลั่งนะ ถ้าเกิดมืดๆหน่อย เจ้าของร้านจะลงไปขายอยู่ที่ถนนคนเดิน ตรงไหนนะคะ
หน้าร้านขายยาสบายดี
หน้าร้านขายยาสบายดี ได้ยินเสียงเจ้าของร้านไหม เสียงใสด้วยนะ
ห้ามโชว์นะ ห้ามถ่ายอะ No photo นะ aggressive cooker
เห็นไหมเจ้าของร้านแซ่บปะล่ะ เดี๋ยวให้ข้าวมาก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ บ๊ายบาย
ข้าวไก่ทอดคาราเกะ สั่งไปแต่พอดีว่าซอสมันจะหมดก็เลยว่าต้องพยายามกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอเทริยากิมันก่อนเดี๋ยวจะชิมดูว่ารสชาติยอดเยี่ยมแค่ไหน ขนมปังไหมเดี๋ยวซื้อไปฝาก อร่อยนะ อะไรยัง นี่อันนี้ข้าวไก่เทริยากิมาแล้ว มีเห็ดมี แครอทมีพริกหยวกพริกหวาน น่ากินมากเลยเดี๋ยวแย่งมันกินก่อน กินข้าวน่าจะอร่อยกว่า
หลังจากที่วันนี้เรา ทำสงครามกับของกินมาอย่างดุเดือดนะคะ ก็ต้องมาเดินย่อยกันหน่อย ไม่งั้นคืนนี้นอนท้องอืดแน่ๆเลย แต่เนื่องจากว่าวันนี้ฝนตกทั้งวัน ร้านที่เปิดในถนนคนเดินก็เลย จากที่น้อยแล้วก็แทบจะไม่มีเปิด ก็มาเดินดูกันชิวๆไปละกันเนาะ สบายๆ อึดอัดมากกินเยอะมากวันนี้ อยากบอกว่าหนาวมากอ่ะนึกว่ามาเที่ยวตอนช่วงหน้าหนาวด้วยพ็อปเยอะว่ะ <laughs> ดูเป็นผู้หญิงเยอะๆหนึ่งคน ตอนนี้กำลังจะเดินไปดูโปสการ์ดพี่มิจะไปเขียนโปสการ์ดฝากถึงพี่บิวนะจ๊ะ ตรงนี้ไงที่ไปกินขนมปังวันนี้บอกที่โอเปิลบอกอะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนเขาลงมาขายขนมปังถ้าไม่ขายที่ร้านเขาจะมาขายตรงหน้าร้านยาสบายดีหนูป้ายไว้ เขาจะมีขนมปังกับเสื้อตัว150กับขนมปังชิ้นละ10 บาท อร่อยดี ยังไงมาถึงช่วง high season เขาคงมาขายอยู่แล้วแหละ เป็นช่วงของการเก็บเงิน <laughs> สบายดีแกลเลอรี่
สบายดียังปิดเลยอ่ะวันเนี้ย
มา
เดี๋ยวเข้าไปเลือกโปสการ์ดก่อนนะ
วันนี้เป็นวัน free day ของเรานะคะ นอกจากจะไม่ทำมาหากินแล้วยังใช้เงินเยอะมาก ก็ อากาศมันดี เลยออกมาเดินเล่น เดินไกลไปหน่อย เดินไกลจนถึงลานบัฟฟาโลไปนี่ อยู่ตรงริมสะพานข้ามแม่น้ำปาย เมนูวันนี้ที่สั่งกันไปก็ มี อะไรวะ แป๊บนึงนะคะ
จินลามโซดาจินมะนาวโซดา
จินมะนาวโซดานะคะ แล้วก็มาการิต้า นี่ อันนี้ของการนี่มาการิต้า จินมะนาวโซดาอย่างไหนนะนี่อันนี้ของพี่มิ
อยู่ข้างบน
ตอนแรกว่าจะสั่งอย่างอื่น แต่ว่า นี่มาแล้วจินมะนาวโซดานะคะ
อันนี้มาแล้ว
เลิศไหม
มันมืดเลยมองไม่ค่อยชัดหน่อย ก็ใสๆมีมะนาวอยู่ตรงแก้ว
เขาใช้เหล้าดีนะเขาใช้จิลบี้ มีแจ็คแดเนียลด้วย แต่ว่าแจ็คแดเนียลช็อตนึงตั้ง130แน่ แพง ค็อกเทลที่เนี่ยแก้วหนึ่งไม่ต่ำกว่า130แพงมาก ของทุกอย่างแพงหมด ไม่เป็นไรกินแก้อยาก ความจริงอยากกินเอสเบอร์รี่ด้วยแหละแต่มาคราวนี้หาเอสเบอร์รี่กินไม่ได้เลยแปลกมาก เสียใจ ไม่เป็นไรกินแก้ขัดก่อนวันเดียวแล้ววันสุดท้ายแล้วก็จน แพงอ่ะ เดี๋ยวรอมาการเรต้ากันแป๊บนึงต้องเช็ค มาแล้วค่ะมาการเรต้าของการเมื่อกี้เขาเสิร์ฟผิดเขาเอากามิกาเซ่มาเสิร์ฟให้ เกือบแล้วก็งงกะมาการเรต้าเปลี่ยนเป็นสีฟ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้มาลองชิมกันนะคะ150แพงมาก เข้ม อร่อย ไปละไปนั่งชิลก่อนบ๊ายบาย